แล้วดิฉันต้องขอบคุณท่านอาจารย์บำเพ็ญกับพี่ตุ้ม
ผมเห็นผมมากับท่านครับ
ใช่ไหมคะที่เป็นส่วน
อ่า อาจารย์ครับ ครับ
ทำให้คุณวินัยได้มีโอกาสมาที่บ้านหลังนี้
ครับครับ ครับ
ขอสารภาพตรงๆนะคะเมื่อครั้งยังเป็นวัยรุ่น
ครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนรีนาเชลีวิทยาลัย
โอ้ครับ
สมัยนั้นเรียนมศ2เท่านั้นนะคะแล้วก็มีคอนเสิร์ตของ The Impossible
ครับ
มาที่เชียงใหม่แล้วก็ไปแสดงที่โรงหนังสุริวงศ์
ครับ
นะคะแล้วก็จอดรถข้างๆ
อ่า
ตามประสาของวัยรุ่นที่จะกรี๊ดกราดนะคะจำได้เลยว่าดิฉันเนี่ยมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งแล้วก็ไปขอลายเซ็นด้วย
ครับ โอ้เลยครับเลยครับโอ้
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าสมุดเล่มนั้นหายไปไหนแล้ว
ผมมาครั้งแรกนะท่านนะครับผมนั่งเครื่องบินใบพัดนะครับเครื่องยนต์เดียวมาจากดอนเมืองมาถึงเชียงใหม่เนี่ยนั่งกันมา5 คนนะครับ
ค่ะ
เราก็ดูตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะสมัยก่อนนะครับเมื่อปีประมาณ
ค่ะ
2510 ได้ก็ประมาณนี้ครับแต่ก่อนหน้าที่ผมมาก่อนนะมากับวงพยมมุกดา
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับมาตั้งแต่ชินทัศนีสุริวงศ์ที่นี่นะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าตอนสมัยชินทัศนีเนี่ยตอนนั้นดิฉันยังไม่รู้จักกับคุณพายัพแต่เพราะว่าดิฉันยังอยู่มศ1มศ2 แล้วมศ 2เนี่ยThe
ครับ ครับครับ
Impossible มาเนี่ยมาเล่นที่โรงหนังสุริวงศ์
ครับ
นะคะก็เรียกว่า เรียกเสียงกรี๊ดนะคะจากวัยรุ่นตอนนั้นได้อย่าง
ตอนนั้นผมหัวผมยังฟูอยู่นะไพแอปเปิลครับผม
ใช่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 ค่ะใช่ใช่ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสมา
ครับ ยินดีครับ
พี่พอใจ
พบอีกครั้งหนึ่ง
กรีดย้อนหลังให้ฟังหน่อย
ก็ต้องบอกว่าตอนที่รู้จักกับคุณพยัพเนี่ยโรงหนังสุริวงศ์โรงหนังชินทัศนีเนี่ย
ครับ
พี่สาวแกรัน
เอาละ
คุณเยาวลักษณ์อะค่ะเคยเจอใช่ไหมคุณเยาวลักษณ์
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับใช่
คุณเยาวลักษณ์แล้วก็คุณทักษิณนี่แป๊บเดียวเองเพราะว่าท่านก็ไปเรียนกรุงเทพแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้คุณพยัพค่ะรบกวนขอบคุณคุณวินัยนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ ครับท่านทักษิณท่านก็เป็น FC Impossible ด้วยเหมือนกันครับท่านก็ไปชมคอนเสิร์ตผมบ่อยๆครับผม
ขอบคุณมากพี่วินัย
ยินดีครับ
มีความสุขมากๆเลยเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเลย
ผมพลาดกับท่านหลายครั้งเลยครับที่บ้านอาจารย์บำเพ็ญนะครับแต่วันนี้เจอตัวจริงเลย <laughs> ดีใจครับ
เราสายมูกัน
สายมูสายมูครับผม ขอบคุณท่านมากครับดีใจครับก็วันหลังถ้ามีโอกาสผมก็จะมาร้องให้ท่านฟัง นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ ร่วมกันนะคะวันนี้ค่ำคืนนี้นะคะสนุกสนานไปด้วยกันค่ะไม่กี่วันนะคะก็จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะคะ
สนุกกันยิ่งวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
น้องๆช่างฟ้อน อย่าไปรำคู่กันไปโค้ง ไปโค้งแขก ผู้มีเกียรติมาฟ้อนด้วยกันเลยเนาะ
โต๊ะด้านหลังเรียนเชิญเลยนะคะร่วมสนุกกันนะคะย่อยอาหารกันสักนิดนึงนะคะวันนี้
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว เชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ สะดุดนิดหน่อย
โอ้ รำวงแข่งกระด้างละ
มีรางวัล
รำวงแข่งกระด้าง
รำวงคะอย่าเพิ่งไปนั่งนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านสนุกต่อเนื่องกันอีกสักเพลงหนึ่งนะคะ อาหารยังไม่ย่อยเลยค่ะท่าน
ไม่ไอ้ผู้ ห้ามเดินกลับเข้าไปก่อน
โอ้ยเงินหมดนะมาแลกเงินอ่ะ แจกติ๊บอะแจกติ๊บอะ
เห็นไหมคะง่ายจะตายเห็นยากเลยรับเลยรับเลย
เสน่ห์เย้ายวนช่างชวนเชยน้ำใจสมัครรักเจ้าเอ๋ย ขอให้เรียกอยู่เคียงคู่หอน จะกอดน้องนอนให้นอนอุ่นเอ่ยอุ่นเอ่ย
แสงรอจะพรพี่เอ๋ย ฉันยังนำหน้ายังไม่หายแก้ว แก้ว รุ่งกลิ่นยิ้มคลายไม่อายบ้างเลยหน้าด้านหนุ่มสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เรือร้องเรือเที่ยวกัน เรือสิบสองน้องตะลิงรักจริงจริงสัมพันธ์รักเรือเลยนะ เอา เจ้าจะมองค้อนใครจะนั่งคดใครไม่ เรือโคงเดี๋ยวเรือจะลงจมความเอ่ย แม่เรือลมแล้วช่างเลย แม่เรือเจ้าลงเจ้าจงหายจาก จะโดดน้ำตายได้ตามเจ้าเอ่ย ตายตามหนุ่มสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เรือร้องเรือเที่ยวกัน เรือสิบสองน้องตะลิงรักจริงจริงสำคัญ รักเรือลอยจ้าเอ้ยเรือลอยเอาไป เรียบเรียบ แม่จะโอยน้ำใจแต่ลิ้นไฟไม่อายเอ้ยน้องไม่สมัครรักพี่เลย ใจไม่รัก พี่เอ๋ย น้องเป็นความอื่นจะอื่นคมเฮว เฮว ไม่อยากลงลงคารมทั่วเอ่ยทั่วทิ้งหนุ่มสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เรือร้องเรือเที่ยวกัน เรือสิบสองน้องตะลิงรักจริงจริงสำคัญรักเรือลอยจ้าเอ้ยเรือลอยเอาไป เรียบเรียบ
ขออีกสักรอบหนึ่งครับกับบทเพลงนี้เลยเนาะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ช่างฟ้อนยังไม่ต้องขึ้นมาอีกรอบ รำวงอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ท่านนายกจะร้องเพลงใช่ไหม กันต่อนะครับอีกรอบหนึ่งครับ กับบทเพลงนี้ครับครูลำดวน
เก่าถึงเศร้าคนเศร้าไทย เด็กน้อยน้อยยืนตรงหน้าธงชัย พริ้วสวัยเป็นสง่า ป่ากันดาร ครูลำดวนใจดี เกรด 4 สอน นำเด็กร้องเพลงชาติ อย่างฉาดฉาน เป็นแสงเทียนส่องป่ามาช้านาน อุดมการณ์ของครู อารี เป็นครูใหญ่ครูน้อย ผ่านโรงเสร็จ สอนเสด็จจากประถมถึง ป.4 เงินเดือนพอยาไส้ ได้ค่อนปี แต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตา ตอนเพลเพลเดือน 9 ราววันพุธ ครูโดนฉุดหายไป ในกลางป่า เด็กน้อยน้อยคอยครูผู้เมตตา จนปี กว่าไม่เห็นหน้า ครู ลำดวน
เดี๋ยวสำหรับขอเชิญได้นะครับท่านใดที่จะร่วมสนุก นะครับกับร้องเพลงกับเรานะครับ เนาะมากระซิบกันนิดกันแล้วกันนะครับจะร้องเพลงอะไรนะครับ เดี๋ยวนะจะได้ร่วมสนุกกันนะครับต่อจาก
เป็นครูใหญ่
บทเพลงนี้นะครับ
ครูน้อยผ่านโรงเสร็จ สอนเสด็จจากประถมถึง ป.4 เงินเดือนพอยาไส้ ได้ช่อนปี แต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตา ตอนเพลเพลเดือน 9ราววันพุธ ครูโดนฉุดหายไป ในกลางป่า เด็กน้อยน้อยคอยครูผู้เมตตา อนิจจาครูโดนฆ่า กลางป่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวขอเพลงมันๆสนุกๆนะไม่เป็นไรครับต่อคิวกันได้นะครับ เดี๋ยว ครับเดี๋ยว